คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะได้ยินข่าวข่าวเสมอนะครับว่านักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งได้เปลี่ยนใจจากเที่ยวไทยไป Vietnam หรือกัมพูชาแทน เรื่องนี้ยังไงเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายเพจนะครับได้แชร์ข้อความสั้นๆในโซเชียลไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยมีข้อความประมาณว่าตอนนี้เนี่ยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจจากเที่ยวไทยไป Vietnam แทน โดยอ้างในเรื่องของค่าครองชีพที่ถูกกว่า นอกจากนี้นะครับบางเพจเนี่ยก็ยังรายงานบอกนะครับว่านักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับก็เปลี่ยนใจจากเที่ยวไทยไปเขมรแทน เมื่อเราไปส่องตามคอมเมนต์นะครับหรือว่าในจุดที่สามารถแสดงความคิดความเห็นของชาวโซเชียลได้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าดุเดือดมากๆ แล้วก็กำลังมีบางคนนะครับเข้าใจว่าคำว่านักท่องเที่ยวลดลงเนี่ยบางส่วนกำลังเหมารวมว่าทั้งหมดเลยกำลังลดลง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับจากการที่ไปหาข่าวอ่านมาเนี่ยก็สรุปได้ว่าไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะฮะที่ลดลงมีไหมมีครับที่เปลี่ยนใจไปประเทศ Vietnam หรือว่าเขมรเนี่ยมีไหมมีครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมด ในความเป็นจริงแล้วนะครับเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน หากเราเอาตัวเลขนะครับไตรมาสแรกในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาของทั้งสองประเทศระหว่างไทยและ Vietnam มาเปรียบเทียบกันก็พบได้ชัดเจนนะครับว่าชาวจีนเนี่ยไปเที่ยว Vietnam มากกว่ามาเที่ยวไทย สมมติว่า Vietnam มี 600,000 ไทยจะมีประมาณ 200,000 กว่าๆเท่านั้น ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ได้รับการวิเคราะห์บางอย่างเอาไว้แล้วตามสื่อของ Vietnam เอง หรือแม้กระทั่งสื่อของไทยเองก็มีแล้วนะฮะนอกจากนี้การที่นักท่องเที่ยวบางส่วนนะฮะได้เปลี่ยนใจจากเที่ยวไทยไปประเทศ Vietnam หรืออื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยก็มีหลายเหตุผลมากมายนะครับที่เขาเองเนี่ยก็อยากเปลี่ยนใจอย่างเช่นเรื่องราวของค่าครองชีพ ซึ่งจากข้อมูลที่ไปหามานะครับก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งนะครับเขาเองก็มีการเปรียบเทียบความคุ้มค่าในระหว่างการท่องเที่ยวสม่ำเสมออยู่แล้ว ดังนั้นด้วยงบที่มีจำกัดนะฮะก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนใจเปลี่ยนประเทศไปก่อน และถ้ามีงบเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะกลับมาอีกก็ได้ นอกจากนี้นะครับในสื่อโซเชียลเองเนี่ยก็มีการคาดคะเนกันนะครับว่าการที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเปลี่ยนใจหรือว่าหันหัวไป Vietnam กันมากขึ้นเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของดาราจีนคนหนึ่งหรือเปล่าที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มาที่ประเทศไทย แล้วก็เดินทางต่อไปเองที่ประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นก็กลายเป็นข่าวคึกโครมโด่งดังมากในประเทศจีน คนจีนก็เลยหวั่นๆเรื่องความปลอดภัยเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงก็ต้องบอกนะครับว่าไทยเราเองก็คือตกระกำลำบากไปด้วยเลย อย่างไรก็แล้วแต่ครับหากเราไปดูปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นการท่องเที่ยวก็ต้องบอกนะครับว่า Vietnam เองเนี่ยเขาก็มีการปลดล็อกเรื่องของฟรีวีซ่า support เรื่องการท่องเที่ยวจัดเต็มเรื่องการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับบางบทความก็ยังบอกนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยทางประเทศ Vietnam เองเขามีการทำการบ้าน มีการประชาสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่โดยเฉพาะชาวจีนและชาวเกาหลี แต่ไม่ต้องน้อยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ไว้เป็นอย่างดีเหมือนกันไทยเราที่ผ่านมาก็จัดใหญ่ไฟกระพริบต้องบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนแต่สิ่งนี้เองนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ระหว่างไทยกับ Vietnam แล้วเนี่ยส่วนในเรื่องความแตกต่างนั้นก็ต้องไปดูนะครับว่าทางไทยและ Vietnam นั้นได้ใช้กลยุทธ์อะไรการตลาดอย่างไรอันเนี้ยเราก็ต้องมาจับตาดูกันอีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังมีการคาดคะเนนะครับว่าชาวจีนบางส่วนที่หันหัวไปเที่ยว Vietnam นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไปพบกับโปรแกรมทัวร์ราคาถูกก็เลยเลือก Vietnam ก่อนฉะนั้นจากที่มีกระแสข่าวนะครับที่บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหมีการเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจไป Vietnam หรือก็ว่ากัมพูชามากกว่ามาไทยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งจากกระแสข่าวที่ออกมาเองเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องบอกใหม่ด้วยว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนซะส่วนใหญ่ซึ่งไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาไทยนะครับดังนั้นแล้วชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียประเทศฝั่งยุโรปอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีหรือประเทศใดๆเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มว่าอาจจะมาเที่ยวไทยตามปกติไม่ได้ไปไหนฮะและขอย้ำนะครับว่าข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมดนะฮะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เปลี่ยนใจแต่บางส่วนก็ไม่ได้เปลี่ยนใจแล้วก็ยังมาเที่ยวไทยเหมือนเดิมฮะดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามไปหาข้อมูลมาซึ่งก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายคนรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ยังรู้สึกใจฟูได้เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะฮะหากชอบการเรียบเรียงและเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ